มืดแล้ว มืดแล้ว กลับคอก กลับคอก ไปลูกไป กลับคอก กลับคอก กลับคอกเรา ไปลูกไป นี่นะครับ วัวเราเพิ่งกำลังเริ่มเลี้ยงได้ประมาณสัก 2 ปี ตอนแรกซื้อมาประมาณ 40 ตัว เลี้ยงมาซื้อวัวเล็กน้อยมา ตอนนี้รวมลูกรวมอะไรแล้วตกไปประมาณ 60 กว่าตัวครับ ตัวนี้พ่อคุมฝูงไว้สำหรับตัวไหนที่ผสมไม่ติดก็ไว้ใส่ตัวจริง ดูเลือดร้อยเรา ตัวนี้เลือดร้อย ลูกรูฟัสตองสามครับ ตัวนี้ พ่อรูฟัสตองสามใส่น้ำเชื้อแยกเพศได้ตัวเมีย ตัวแม่ได้เป็นของ UN ของลุงสนั่น เลือดร้อยของลุงสนั่น UN ฟาร์มครับ ตอนนี้ลูกของรูฟัสตองสาม ยังไม่ตีเบอร์อีกสักหน่อย มีทั้งเลือดร้อย มีทั้งลูกผสม เลี้ยง ปล่อยเลี้ยงทุ่ง ช่วงนี้เก็บเกี่ยวหมดแล้วปล่อยได้ แต่เวลาหน้านาเราก็มีแปลงหญ้าอยู่ประมาณ 40 ไร่ครับ ตอนนี้ แปลงหญ้าไว้เลี้ยงเวลาหน้านา ไอ้นี่ลูกใครเนี่ย ฮะ <laughs> ไปลูกไปกลับคอก กลับคอก เออ เออ ไป ไป มันเหมือนพ่อไหมครับ วัวตัวสีชมพู เคยเห็นไหมครับ วัวสีชมพู <laughs> ลูกรูฟัสตองสาม ตัวแม่ UN เลือดร้อยของ UN ไปลูกไป